<laughs>
ขั้นแขวกับอัน
นี่พี่น้องหลังจากอ่าเสร็จสิ้นภารกิจเนาะ
ขั้นแขวก็มาข้าม
เฮาก็มาต่อ <laughs> มีภารกิจต่อพี่น้องบัดนี้
มาเดี๋ยวจำเอง
แต่บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเดี๋ยวสิให้เพิ่นเปิดเนาะสบายดีก่อน ถ้าเพิ่นเปิดคลิปให้เนาะ
สบายดีเนาะก็มาพบซอง <laughs> ทิปอะ
Damเมืองชนพี่น้อง
ดำเบื้องต้นเนาะพี่น้อง
ยังหยาดส่องเขาตลอดเพิ่น
<laughs> ตอนนี้อ่าภารกิจเฮาก็สำเร็จแล้วเนาะก็คือการซื้อดินให้ไอ้พ่อหรือว่าการซื้อที่ให้ครอบครัวไอ้พ่อเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็ยังบ่ยอมเมื่อเนาะพี่น้อง <laughs>
ย้อนหยัง
อืมอืม
ย้อนไอ้นี่เนาะพี่น้องโอ้
มีมะขาม เมื่อคืนนี่เด้เมื่อก็ยังต่ำกินกลางคืนหั่นน่ะเด้อโชคดี
เนาะ
แม่นแล้วไปเมื่อยแล้วก็เนาะกินแซ่บ
อืมมามาเอ้ยสิตำมันนี่ให้กิน
ไปตลอดเนาะพี่น้องเลยจนบ่ได้ค่อยได้กินสมเมื่อก็คำแต่ละมื้อ
ยาก
ยากนะ
ยากได้ผมหมักศพ
โซ่ เดี๋ยวเราจะมาโซ่ซี่มือให้แม่เฒ่าวันดีกับไอ้พรแล้วก็อันน้องๆคน
แต่บ่ฮู้ว่าสิผิดอยู่บ่แหละอันอ่าหากซักยามาหว่าง สามสี่ มื้อนี่
บ่พีด
บ่ผิดว่า
บ่พีด
<laughs> บ่ผิดย้อนยาก
บ่มาข้ามตำมื้อนี้บ่เอ้ยตำมื้อนี้
โอ้แม่เฒ่าว่าไปเอาแบกเขาแลกแล้ววะ
ที่เบิดเตี้ยนี่
แม่เฒ่าว่าโอ้
บ่
อืมใส่ได้เสือมัน
อืม
นี่ใส่ลาย
เดียวเค็ม
เดี๋ยวมันเค็มให้เพิ่นเบิ่ง
มา
บ่ใส่น้ำตาลเด้อ
ลองลอง
บ้านเฮานะบ่มักกินน้ำตาลเด้
แม่นแล้ว
เออ
อืมมีผู้เดียวแหละมักเนาะ
<laughs>
คนคนบ่คือหมู่
มักหวานหวาน
คนขาดความหวานเนาะ
<laughs> มักกินน้ำตาล เจอแต่แนวสมๆมาตลอด
เอาแม่
ก็คือนะ
กินกินตำมะขามอยู่บ่อยู่พี่น่ะ
มาไหมนั่น
โอ้ยเขาเห็นกินดี
โอ้ยคู่มือเพิ่นน่ะตับเจ้ากับก้อยแก้วเป็นเวท
กอยแจ่วเลยแหละเขากอยแจ่วจ้ำได้
อืม
เมื่อคืนนี้นะตายตำ
มะขามก็สมคักเลยเนาะ
อืมอ่า
เสียที่แต่บ่มีกระปูน้อยเนาะ
มะเขือนี่ พอแล้วบ่
อืมแต่ใส่ผักกะแยงก็รู้แล้ว
อ่านี่เนาะ
หอมคักพี่น้อง
กระปูอยู่
เอามาแต่ใส่ผักกะแยงเนี่ย
มะขาม
เรือน
มะขามนี่เฮาก็
หึ
คิดฮอดกระปู
อันเอาลง
แย่งเพิ่นเอามาแต่เฮือนนา
อยู่เรือนก็เอื้อยออกเอามาให้หั้นเดะ
แต่กกมาแล้วก็กินเลยเนาะ
มันสิเป็นหยัง
อืม
โอ้
กะปู
เป็นเครื่องผ้าค่ะ
กระปูนี่ใส่
โอ้อยู่เพื่อนมีเนาะ
กะปูอยู่เรือนกะปู
เออเอาเอาให้อันได้อยู่เพื่อน
อืมกระปูใครเข้าขายส่งวัดได้ไหมเนี่ย
จะได้เนาะ <laughs> โอ้ก็ส่งไว้ได้มาได้ก็สบายตัวเนาะกำลังเริ่มพี่น้องอืม
เบิ่งบรรยากาศเบิ่งนู่นนี่อื้อน้ำลายถ่ายนี่นะไม่เท่านี่
ปลาแดก
<laughs> ไม่เท่าอื้อน้ำลายถ่ายนี่
นี่นะพี่น้องปลาแดกกับปลาแดกตวงของเอื้อยพรเนาะ
เด้ไม่เท่าอันนาเพิ่นเอาให้เฮาเอาเมื่อนี่นะ
สุดยอด นี่นะ
เดี๋ยว
โอ้ขอบใจเลยเด้อแม่เฒ่า
แซ่บแกงหน่อไม้ก็แซ่บปลาแดกเนาะ
ใส่แกงหน่อไม้เด้อนี่
แต่แกงหน่อ
แม่น
ถึกใจ
ไม้ก็แซ่บ
บ่บ่บ่เมื่อเมื่อไว้กินสม
แห้งเนาะพี่น้องเพราะว่ามาเฮ็ดปลาแดกเพิ่น
เอามาไว้กินสมพังดู
ปลาแดกตวง
คักอะไรมาหย่องปลาแดกเพิ่นว่าคักเนาะเพิ่นเอาให้เลย
เพิ่นเลยยังไง
ตัวของปลาแดกกระทังของ
แต่ว่าเพิ่นนะเพิ่นว่าบ่มักบ่ได้
ปลาแดกจังซี่น่ะเฮ็ดสมแซ่บ
ปลาแดกนี่นะแล้วว่าปลาแดกบ่อยากคักแต่ว่าพอลงมาทีมงานเฮาว่าป้าว่ะ
บ่ค่ะแบบนี้แหละเขาตามหามาตั้งนานนะ
อยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง
มาใส่ไปตักมา
เพราะว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดเข้มเข้มแต่ว่าทางนี้ปลาแดกอ่ามันเกลือบ่หลายมันบ่เอื้อมันจังอันนั้นมันจังเป็นกลิ่นมันนี่
เออเขาเห็ดปลาแดกดอเด้นี่อันนี้เอิ้นปลาแดกดอ
โอ้
อืม
อืมปลาแดกดอต่างหากเนาะปลาแดกอันแบบเฮ็ดจำ
อืม
ปลาแดกดอว่ะ
กับเขาใส่แดงๆเนาะ
อืมเอิ้นปลาแดกดอเลย
โอ้ปลาแดกเป็นไว้ว่าซั่นบ่
เออ
แกงแกงกับใส่
ปลาแดกตวงบ้านเฮาเอิ้นปลาแดกตวงพี่น้องปลาแดกเหม็น
บ้านเฮาน่ะอยากเฮ็ดจังซี่แล้วเฮาเฮ็ดบ่เป็น
แต่ว่าเฮาน่ะหอม
เป็นน้ำเฮาเห็ดปลาแดกเลยเฮาย้านแต่มันบ่เป็นเฮาใส่เข้มๆแม่นบ่
อืมมันก็นานเนาะ
อืม
เนาะ
นาน
โอ้คันเฮ็ดจั่งซี้มันเป็นไว
มันจนเป็นปลาเค็มนะมันบ่เป็นปลาแดกอยู่บ้าน
อืม
อันนี้มันสิหนาวไว้เด้ปลาแดก
ในบ้านกับผู้เห็ดเค็มก็โอ้ย
แต่ว่ามันมันคือบ่เปื่อยเนาะ
ใส่หุงใส่แกงน่ะอ๋อมันเค็มเนาะ
บ่เนี่ย
ใส่กระปูนำเป็นปลาเด็กตวงเนาะ
อืม
โอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ไปเด็ก
้
เอ้า
เบิ่ง
นี่
นี่
บ่แก้ว
ใส่แกงหน่อไม้เบิดเทศแล้วก็จะมาเอาเขา
มันเปื้อน บ่ทันเลย
อืม
เอากระปุกมาเอาโลดเขาพอได้อยากได้
โอ้แกงหน่อไม้คักพี่น้อง
อืมเอาเด้อวะ
ใส่ปลาแดกตวงนี่นะ
บ่บ่บ่เก่งใส่สูง
อะไร
ตั้มค่อยๆมันสิปงเขา
ตั้ม
โอ้ตำกล้วยท่านี่แฮ่งคักแล้วปลาแดกไว้นี่
ตา ก่อนท่านี้บ่
อืม
มันทางบ่มี
แต่ว่ามันหายากเนาะพี่น้องกล้วยท่านี่
ตั้งอยู่กับน้ำลายไหล
อืมอย่าให้ย่อยลงคก
โอ้ย
ลงโขกได้
เด้อ
บ่บ่พรแล้วก็ แกงเห็ดไข่วันนี้ได้กับเมียแล้ว
อืม
ฮะ
บ่พร
โอ้เอามาข้ามบ่
ว่าบ่พรแล้วเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกินวานนี่เดี๋ยวประมาณสองโมงเพิ่นได้กินข้าว เด้อพี่น้องรอแกงเห็ดไข่ได้อแล้ว
โอ้กินอยู่นี่บ่
เพิ่นอยู่บ้านเพิ่น
พูดเลย หัวย่างของแล้ว
โอ้
แต่มันลายใส่โคกอยู่นี่เนาะน้ำลายนี่
เอาคักๆเด้อ โอ้สิเอาลายแท้วะ
อืม
อย่าตำลายตำลายบ่แซ่บเด้อ
ทำไรแล้วบ่แซ่บเนาะ
อย่ากินลายลาย
อืม
บ่แซ่บบ่
ถ้าบ่ได้แซ่บบ่ได้
ตำหน่อยบ่อิ่ม
เดี๋ยวสิ
กินฮอด
สิเจ็บท้อง
ตำหน่อยบ่อิ่มเด้
<laughs>
มันแซ่บอยู่แล้วมันมีปลาแดกอันนี้แต่ยานมักเผ็ดนี่มันสิบ่เผ็ด
แซ่บมันสิบ่หมด
เอาอีกบ่
เอาอีก
อืมยันคอยันยันเนาะ
บ่ใส่ลายปานนั้นเนาะ
ยันหอนทอง
เด้มันลายเด้มะขามนะ
ชิมมันก่อนดู
ชิม
จิ้มนี่ยังไม่ใช่ปลาเด็กใส่เลยนะ
อืมปลาแดกก็ยังบ่ใส่ให้ชิม
เอาชิมมึงชิมมะเขือเนาะ
มันบ่เผ็ดนะเบิ่ง
อืมบ่เผ็ด
อืมเอามาอีกไหมไหม
มะเขืออ่อนบ่ สั่งบริษัทมะเขือมาแล้ว
ใส่อีก
<laughs> พอแล้ว
ไปเท่าก็มากินอยู่บ่ซุม
บ่ กินแล้วคอยขี้ข้านลงกลางคืนบ่ได้
โอ้
เอ้ย
<laughs> คิดว่าขี้ขานยัง
เหตุ
ขี้ข้านได้ลงกลางคืน
เหตุผลที่ว่าบ่กินเนาะพี่น้องขี้คร้านลงกลางคืนเนาะ
โอ้ยมีห้องน้ำแล้ววันนี้นะ
เออ
กินกลางเว้นสิลงหยังกลางคืนไหมครับ
เนี่ยมากลางคืนเนาะลงเที่ยวถ่าย
<laughs>
โหลำบากคือไปจังนี่
อืม
ทีนี้เราก็เป็นเนาะหั่นข้อยว่าข้อยก็ว่ามันสิเช้าได้ถ่ายหมดคืนจนแจ้งบ่ได้บอกลูกบอกเต้าได้ค่ะ
เออ โอ้ โอ
เฮาก็ติตัว้เองอยู่แท้เด้เฮือนบ่ได้ไกลกันมันว่า
กินส้มบ่
กินหยังกินเพียงแหละกินหุงกินแกงเขาใส่เผ็ดกินบ่ได้ได้
โอ้
อืม
โอ้นี่
ของผู้เฒ่าเนาะเฮ้ยโอ้ยบ่กินเด้อกินโลด
เจ้าได้สิกินน้ำได้ซะนี่ บ่กิน
แม่ใหญ่เห็นบ่กินเนาะ
หาแม่ใหญ่ก็ค่อยบ่ได้ชูกินได้
บ่กินส้มบ่
อืม
อืม
เที่ยวลงเบิดคืนบัดนี้โอ้ยปากขาวปากผิวเลย
<laughs>
อย่าว่า
ห้วยเจ็บท้องนะน้ำหนักลงไวไส
ว่าตัวเอง
<laughs>
เห็นบ่
เพื่อสิฟื้น
กูอยากอาบน้ำเด้
แม่น
ตัวเองเมื่อยแล้วก็สิ
คักอีหลี
อืม
บ่รอดเลย
<laughs>
ยังได้บอกเขา เบิดคืนเชิดแจ้งเนาะเที่ยวลงไปถ่าย
ก็ ใส่ยังแหน่ล่ะ
ใส่แต่มะขามกับบักเผ็ด <laughs> แป้งนัว
พอแล้ว
พอเนาะสำนี้เนาะเอาผักกระแยงลงมา
ค่อยยังใส่ละ
ใช่ระเบิดตัวนี้
ยัง
ปลาแดกตวงตัวนี้
เอาตัวนี้ก่อนนี่เนาะ
โอ้
ตำซะก่อนตำรถตำผักกะแยงก่อน
มีกระปูน้อยเลยเนาะ
แต่พักขะแยงแล้วพี่น้อง
เนาะ
อืม
กินก็เริ่มออกแล้วบัดนี้ น้ำลายเว้าจนเสียงบ่แจ้งพี่น้องสาเหตุย้อนน้ำลายมันไหลเด้นี่ <laughs> อาปากแล้วมันสิย่อย
เพราะว่าอีหยังได้มาค้ามอยู่เฮือนก็มีหาคนบ่ได้อยู่เฮือนนะ
แม่นแล้วเอาไปไปแล้วสิเมื่อยเนาะ
มาข้ามอยู่ไส
เอามาได้ใช้มือนะจ๊ะ
อุ้ยอยู่จันโกนพุ่นบ่ได้มีได้อยู่บ้านเฮานะ
เอามาได้ เออ
อืม
อืม
มาปลาแดกมามันไป
หายากเลยเนาะพี่น้องกกคามแต่เก่าเคยมีกกคามใหญ่อยู่อันไฮ่นาเฮาแต่ว่าเขาจะตัดอะเนาะเพราะว่าขายดินอะนะ
เอาบ่วงยาวๆนะมา
มันเป็นผุดน่ะบ่าวเนาะพอดีมันกกคามอยู่หั่นเขาเจ้าก็ตัดเอา
ที่ค่ายหัดบ่
แม่น
ไปแต่งเมียให้น้องชายดิค่ายดีแล้วก็ไปแต่งเมีย
บอกมันเป็นผุดแล้วเด้ไปใส่ไปใส่หนีให้เราเราไปเอาเมียแล้วก็เราอ่ะ
อืม แบบ พ่อแม่แบบว่าตายป่าแต่ยังน้อยนะบัดนี้น้องใหญ่
อืม
ใส่บ่ตอนมัน
มาแล้วก็ อยากได้เมียแล้วบ่มีเงินแต่งก็เลยขายดิน
ตอนมันใส่บ่
บ่
ใส่แต่น้ำบ่
ใส่ตอนใส่แล้วเนาะตอนก็
มัดมัดใส่ลำกันเลยก็ได้เด้อ
อืมใส่ปลาแดกเลยพี่น้องบ่แมงวัน
ป้าแมงวัน
อืมแมงวันเพิ่นบ่เคย
ใส่ตอนน้ำบ่ไอ้ดำ
อืมใส่ใส่ตอนตัวจังแซ่บ
ทอดแล้วก็มัดใส่กระทงนี่ก็ได้ติ
โอ้ยจะแม่นตำแห้ง
ตักใส่ละลายเลยตาย ตักใส่ละลายบ่พอมันบ่ได้เค็มปลาแดก
อืมยันจะ
บ่เค็มบ่
จะตะเค็มนะจะสิกินบ่ได้อีก
อืมบ่เค็ม
อืม
บ่เค็ม
มันเค็ม
บ่เค็มชิมมันก่อนโลก็ได้
เบิ่งก่อน
ชิมด้วยเด้อ
ปลาแดก
อืม
กินเลยเด้ของใดนี่มันบ่ได้เค็มนะ
โอเคป่ะ
เละตวง
มันหอมซื่อๆ
อืมอืม
เออน้ำลายจนอิ่มแล้ว
มักบ่คือกันนะคือลูกชายเดียวบ่ได้บ่กิน
ใส่อีกหน่อยนึง
บ่กินเนาะ ปลาแดกเนี่ยวะ
บ่ตู้ตวง
ใส่อีกจ้ะ
แจ่วปูแจ่วปลาแจ่วผักหอมก็ยังบ่กินเลย
โอ้
เขาบอกกินปลาแดงนี่บ่
เลย
กินต่างกันเนาะ
เรากินแบบประเภทแจ่วผงแจ่วผง
<laughs> มันไหลลงที่จาน
ปลาแดกปรุงซั่นนะ
อืมปลาแดกเหม็นว่าสิบ่กินเลยบ่มัก
แต่แกงหน่อไม้แซ่บ
แซ่บแกงหน่อไม้
มาใส่จานไปได้บัดนี้
แล้วแล้วบ่นี่นะ
แล้วแล้ว
ยังบ่ได้ชิม
เอาซีมเลยมากิน
อือฮึ
แซ่บอยู่บ่ลองแจ่มมึงเนาะจักบาทพี่น้อง
แต่มันบ่เค็มเนาะใส่เกลือตือบ่ใส่เกลือตือหน่อยนึงเนาะ
อืมใส่เกลือ
จางอยู่เนาะ
จ้างอยู่เร็วอยู่
มันบ่เค็มเนาะ
บ่พอแป้งหน่อยบ่
นี่นี่ปลาตัว
โอ้
<laughs> ตักเกลือ
ตักใส่ตักใส่
นางกระโบกอีกพออีก
เอาล้างเอาเอาน้ำ
สิเป็นจังได๋เลยเด้อ
ออก
อืมล่ะเอาลองมากิน
โอเคพี่น้องเดี๋ยวก็สิกินแล้วบัดนี้อันนี้ยังชิมนะพี่น้องบ่ทันกิน <laughs> เอาสิหมดเครื่องคกเลยเพิ่นชิม
มีกระปูหน่อยได้เรื่องเนาะ
แมน
<laughs> แต่เกาลงห้วยแล้วเอามาเด็ดคู่มือเด็กก็
ค่ะอีดี
หลังจากใส่เกลือก็รสชาติเริ่มมาเนาะพี่น้อง
สู้ไป
หอมค่ะอี
แซ่บบ่ตาย
ป้าตำกล้วยเนาะ
ยังบ่ได้กิน
กล้วยชะนี
ตำกล้วย
แต่วิทย์ก็บ่ได้เห็นพี่น้องกกคามแต่ว่าพอไปจอดรถเนาะ <laughs> จอดรถอ่ะบ่ได้เห็นว่ามีมะขามนะเห็นแต่ว่ากก
ซื้อ ซื้อบ่แพงหรอกบ่ได้ซื้อเป็น
ไปจอดแล้วขึ้นเอาอัน
นี่บ่
ขึ้นในรถแล้วเห็นเนาะ
ซื้อเป็นกระสอบสอบละสิบสามพันเท่านั้น
ดิสไตล์ปิดเต็มคันนี่เลย
เอาบ่
เป็น เลยบักข้ามสุกนะ
อืม
ก็ตำลาย
บ่ยากหรอก
อืม
อืม
ข้าวแห้งเลยพี่น้อง ข้าวเดียวก็สิเบิด ขูดยังไง
พอแล้ว
ป้า
มานั่ง
ว่าอะไร เจ๊นัง
คือผมมากินอยู่ต่าง
มาลงมือ อืม
เอาไปพอระบบเขามาได้จ้ะ
เงียบบ่เป็นหยังดอก
เข้ามา
บ่บ่บ่เป็นหยัง
งับเขา งับเขา
บ่เข้าก็ได้
ถอยหลังไปอีก
เอาบ่เข้าเอื้อยอย่างที่มันเจ็บท้องเลย
ฮะ ฮะ
เอาบ่เข้า
เอาบ่กินบ่
เอื้อยกินก่อนอย่าว่าเจ็บท้องเนาะบ่เอาเข้านี่
บ่บ่บ่เป็นหยัง
บ่เจ็บจุ่มเฮาอ่ะ
บ่เขาก็ได้
เลื่อม ไหม บ่กิน
แม่
บ่บ่ก็อย่า
เพิ่นบ่
มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกิน ปลาแมงวัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ ลองหมันก่อนจักบาท
ประเดะตวงเลยแมงวันเพิ่นว่านะ
อืม
สดคำใหญ่ๆบ่รู้จักบาทพี่น้อง
อืมแมงวัน
อยากแห้งเนาะพี่น้อง แล้วเบิ่ง <laughs> น้ำลายไหลก่อนเลย <laughs> สิกิน อืม
อืม
คักอะไรพี่น้อง
ไม่หนอดคนไอ้ดำเอ้ย
แซ่บหลาย ดำบ่
ดำแห้ง
อืมคือว่าข้าวๆอยู่ บ่เห็นกะปิ้นมาทางนี้เนาะพี่น้อง
มันบ่ถึกแซง
ปิ้นหน้าออกนอกมากันแน่ๆ ปิ้นหน้าเข้าใน แซ่บบ่
แซ่บ
เป็นไดพร
แซ่บหลาย
สดตอนนี้ใหญ่
ๆอืม
กินคือกัน
อืม
เอาไม่เถาไปซะละ
มันกินบ่ได้
มาเบิ่งพี่น้องเกือบเต็มจานใหญ่นี่เนาะ อืม
ไม่ใช่เผ็ดแล้วเพิ่นบ่กินไม่ใหญ่
กลางคืนก็กินได้ซุมเฮานะ
จุพ่อจะกินคือกันนะตำมะฮุ่งแล้วก็เด็กน้อยมาเต็มเฮือน
อืม
อืม เออ
อืมป้าสไตล์แบงเลยพี่น้อง
เจ้าจะใส่น้ำตาล
แบงใส่น้ำตาลเพิ่น
บ่
อืมแม่นแหละเพิ่นอยากใส่น้ำตาล
บ่ขาด
คนขาดความหวาน
อยากเว้าก็เว้าโลดว่าบ่แซ่บนะ
ผู้ใด
มันบ่
ผู้ใดมีความหวานก็มาต่อเติมให้เพิ่นเด้อพี่น้องสงสารเพิ่น
ขาดน้ำตาล
อืม
ครอบครัวเฮาล่ะบ่แม่นบ่มักกินผักเอ้ยบ่มักกินน้ำเผ็ดเอ้ยบ่มัก
มากินหวาน
บ่มักกินหวาน
ของสมคือบ่ใส่บ่ใส่แนวหวานฮะ
ตำบักหุ่งหยังก็บ่มักใส่ อืม
อืม แซ่บหลายพี่น้อง มาเจอปลาแดกตวงเนาะมาเถอะได้ลบ หลายลบแต่มาหาเออพรเนาะ
บ่เห็นกมะขามเนาะ
เห็นอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีหมาก
ใบมันลายเลย
มาเลยจัดเต็มที่แล้วเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่ายามใดสิได้มาอีกบัดนี้
ข้าว
อืมค่อยก็
ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียวพี่น้อง
พ่อก็มากินส้มคือกัน
ข้าวเดียวหมดแล้ว
อืม
แล้วใช้เบิ่ง
เฮ็ดปากไว้งแต่มันก็แดงบ่ปานใดดอก <laughs>
ปาก ปากคือเวอร์ มึงชอบสไตล์
อืมเอื้อยกับมันกินกันเนาะ
ออกหอนหู
สติ๊กเริ่มเหนื่อย
กินส้มน่ะแข็งแห้งก็เพิ่นเว้านะ
เกลือบ่
เบิ่งสภาพแต่ละคนพี่น้อง น้ำตาแตกน้ำตาแตนเลยตอนนี้
ค่อยกับพี่จ้านี่รถชนฉันโอ้ยตายป่าลูกเลย
พอดีมัน รถชน
โดย
อันที่จะว่ารถชนหาแม่นเจ้าหวะ
โดยเกือบไปกับร้านแม่ใหญ่ใจดีนี่แหละไปหากินมาเนี่ยทางแวน
อืม
พอดีเห็นก็จะมาทางหลังก็ตำคอยกับพงไปพอดีแคนเลยลูกบ่ได้
อืม
โอ้
ดึกดึงหายใจหมดแหงพอดีกระดูกหลังเลยบอลนี่
อืม
เพิ่นว่าไผเฮ็ดเวียกหนักมันอยู่บ่ได้อะนะเห็นหมู่ทับปะปอกปะแปกบ่ได้ฮอดเดือนแล้วก็ลุก
อืม
ยังเจ็บอยู่คู่มือนี่ก็ได้
แม่นแหละลมต้นใหญ่อะไรอย่าง
ลังแม่นบ่
แบบมันเกี่ยวกับหน้าท้องทางบดโลกบดลูกเฮานะ
อืม
เจ็บคอก็อดยามันเพื่อลูกอะนะ
เอาอีกบ่ อืมเอาอีก โอ้เจ็บหลังบ่
โดยเจ็บ นางเฮิงก็เจ็บนั่นนี่
อืม มันถึกกระดูก
แม่ใหญ่แบบไปกวดโอ้ยเงินก็บ่มีเงินซื้อกินข้าวก็บ่มีแม่ใหญ่เอ้ยว่ะ
นี่ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ยายเอื้อยเพิ่นปิดให้เนาะ
หมดเลยพี่น้อง
อืม
รู้สึกแน่ได้รู้สึกแน่ได้มื้อนี้
ผักไว้ก็ เผ็ด อืม
<laughs> เพชรแห้งเหรอ
กินกระปูหน่อยให้แซ่บเนาะ
เผ็ดแห้ง ขาดกระปูเนาะ
โดย
โอเคเนาะพี่น้อง ก็สิอำลาพาจากพี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็
ก็
<laughs> ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะ
ขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคน
โดย
ที่ช่วยเหลือผู้ค้านี่แล้วเขาอยู่ดีมีแหงหมดสุขุสุคนเด้อ
สาธุนี่เนาะ โอเคพี่น้อง
ก่อนก็สู้ชีวิตต่อไปเนาะเพื่อลูก
อืม
โดย
เดี๋ยวลูกก็เริ่มได้กินแห้งแล้วเดะก็สิสบายไปเมื่อหน้า
ใครดอกลูกเพิ่นก็ฮู้เวียกฮู้งานเนาะ ปกติเด็กน้อยส่ำนี้สิไปเล่นไปหยังนำบ้านเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปเลยพี่น้อง
เพิ่นบ่มักปากเนาะ
คนแบบคนมักละอายนะ
เฮ็ดเวียกให้แม่ตลอดเลย
แบบนั้นเลย
เอาโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้บ่ดำขอตัวลาไปก่อนเนาะสุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายด
อยากเข้าโรงเรียนบ่ได้เข้า
ผู้ใดอยากเข้าโรงเรียน
ี
มันจะ